สวัสดีค่ะพบกับปูพาเพลินเนาะพี่น้องกับเมนูแซ่บๆมื้อนี้เมนูอยู่ปะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าค่ะ นาอยู่ไส มื้อนี้นะคะก็สิเป็นเมนูหมกไก่ค่ะพี่น้องหมกไก่สูตรปูพาเพลินมาเบิ่งส่วนประกอบค่ะว่ามีหยังแหน่ค่ะ มาพี่น้องจักหยังแหน่ดอกมาทงมาปลามาหน้า มาหน้าเด้อก็เลยสิมาหมกไก่นะคะ บรรยากาศดีดีอ้าวส่วนประกอบก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไก่อยู่ไสล่ะไก่เอา ไก่ ไก่ค่ะไก่ ไก่บดนะคะ ซี่โครงไก่บดนะคะเนาะปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อน มาต่อไป พริกค่ะ พริกล้อพริกสด มันประเทศออกไหวเนาะ ผักอีตู ใบมะกรูด หมกใส่หยังหมกใส่หม้อหมกใส่ปีค่ะ ปีกล้วยค่ะปีกล้วย ได้สองปีน้อยๆ เครื่องปรุงเนี่ยเอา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  ลมเย็นวีวีเลยพี่น้องปิ้วปิ้วลงเลย บรรยากาศดีดีค่ะลมกำลังมา อ่าต่อไปเครื่องปรุงค่ะ มายังอันนี้
ชูรส
ชูรสคือหลาย <laughs> ชูรสค่ะ รสดี เกลือ น้ำปลาขาดว่าไรปุกใหญ่ปลาร้าปุกหนึ่งใส่เบิดปุกกระแสบคัก อ่าต่อไปค่ะ เครื่องตำเนาะ อันนี้พริกสิใส่หมกเด้อค่ะเด้อ ตะไคร้ กระเทียมหอมแดงนะคะ พริกล้อสิใส่หมกไข่นี่เอาไว้ใส่กับ หมกนะคะ ใส่ขันใส่กับหมก ตีใส่หมกเพราะว่ามันสิได้เฮ็ดให้มันแข็งขึ้นมามาเริ่มเฮ็ดเลยพี่น้องบัดนี้
ปีมาหยังปี
ปีก็เอามาหมกใส่ไก่ บักนาวก็ บักนาวเอาบักนาวเก่าๆเนี่ยเอามาผสมใส่น้ำบีบใส่น้ำนี่น้ำเปล่าเพื่อที่จะให้ปีมันบ่ดำเอาแซ่ปี อ่ะเริ่มพี่น้องเริ่ม ใส่กระเทียมใส่หอมแดงลงไปพี่น้อง คันมีดบ่คมกับฝนจังสิล่ะ แม่ลุงดาบบ่ฝนให้เนาะ หั่นตะไคร้ค่ะ ใส่พริกลงไปค่ะเดี๋ยวตามพี่น้องตามเฮ็ดแบบอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละอยู่ทง อยู่ทงนาเด้นี่ ก็ลืมใบมะกรูดเด้อพี่น้องเด้อใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะเอาลงไปตำนำกัน สิได้แซ่บๆ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ตำค่ะบัดนี้ ตำพี่น้องตำเอาบักนาวใส่ เอาบักนาวใส่เอาซะ บีบบักนาวใส่น้ำเปล่าค่ะ เตรียมน้ำเพื่อที่จะ หั่นปีลงไปนี่ ปี ปีกล้วยเฮาสิได้บ่ หัวปีเฮาสิบ่ได้ดำ เวลาเฮาหั่นลง ลงในน้ำนะคะ น้ำผสมมะนาว ปีนะคะ หัวปีก็จะ ปอกจนกว่าปีจะขาว ปอกเอานะคะ อันนี้ย่าเอามาให้หัวนี่ หัวนี่บ่ใหม่ปานใด บ่ฮู้ว่าค้างคืนบ่ ถ้าหัวปีค้างคืนมันจะดำ ถ้าหัวปีบ่ค้างคืนก็สิขาว ถ้าค้างคืนเดียวบ่เป็นหยัง ถ้าค้างสองคืนมันจะเริ่มดำเข้าดำเข้า เพราะว่าป้าอุ๊มักกินเฮ็ดปี แกงปีกินเนาะ มันบ่ลุงดาบ
สิค้างจักคืนล่ะ
ถ้าคืนหนึ่งบ่เป็นหยัง เอาลงไปนี่ก่อน
ค้างคืนสองเด้
คืนสองเริ่มดำ
ว่าแล้วสิเหมาจ่าย
งัว ว้าว คือเคยนี่เนาะ ข่าปีค่ะ อย่าลืมเอาใจมันออกเด้อพี่น้องเด้อใจปีอันนี้ ใจปีนะไม่ใช่ใจเรา อืม หั่นค่ะ หั่นบางๆ แล้วก็เอาลงแช่ค่ะ แช่น้ำบักนาวเด้อค่ะเด้อ น้ำผสมมะนาว น้ำ น้ำเปล่าผสมมะนาวนะคะ เครื่องค่ะ ตำส่ำนี้ลุงดาบว่า ตำอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามันก็คือบ่คือตำอยู่บ้านล่ะมันก็บ่แหลกปานใด
บ่ได้ยำ ก็ได้ยำเครื่องจักหน่อยแล้วสิหอม
บัดนี้เราก็มาปรุงค่ะ ผงนัวค่ะ จักหน่อย เพื่อแซ่บเพื่อนัว เกลือค่ะ รสดีค่ะ รสนัว รสดี ใส่ลงไปนำ ผงปรุงรสนะคะ ใส่ลงไปด้วย น้ำปลา
ปลาจะใส่หลายเกลือใส่แล้ว
นิดหน่อย ปลาร้าปุกใหญ่ ตัวบักใหญ่เด้พี่น้อง มีปลาร้าอยู่ โอ้ยหอม ปลาร้าซื้อมาแต่ริมโขง เขมราฐธานี เมืองเขมราฐค่ะ ปลาร้าปลาหนังพี่น้องเบิ่ง อุ้ย ทอดก็แซ่บ ทอดตัวหนึ่งกินได้สามมื้อยังบ่เบิดอยู่ อ่า พอ
คน
คนค่ะพี่น้อง
หาหมกให้หน้าให้บอกมากเลย มีไฟเฮ็ดได้อยู่กลางทุ่งกลางนาป่านนี้
คนให้เข้ากัน แม่นบ่
ฝังใส่ข้างกระแทหน้านี่แล้วโลดได้บ่มีไผเฮ็ดเลยได้นี่
แม่นติ
ว่า
แจ้งตำรวจแล้ว
เอาหยังมาแจ้งอยู่กลางโคกบ่ได้สัญญาณโทรศัพท์ก็บ่มี
ใส่ไข่นำค่ะ เพื่อให้หมกไก่เรามันแข็งพี่น้อง จักคำว่าแขนบ่ แขนภาษาอันนั้นเอิ้นว่าจั่งใดฮึ
แขนอันตันจังคนอ้วนนี่ล่ะ มะขามคอเดียว
หมกไก่เราสิได้แข็ง
อ้วน
ตอนนี้มันสิเป็นแบบนี้ แต่ว่าพอเราหมกไป มันก็สิแข็งเข้าหั้นนะ มันก็สิแน่นเข้า <laughs> มันสิแข็ง ภาษาอีสานเอิ้นว่าแน่นบ่
เป็นตาฮักเป็นตาสร้าง
ใส่หัวปลีลงไปค่ะ
ใส่ปีกล้วย
หัวปลีนั่นแหละก็คือปลีกล้วย หัวปลีนี่มีประโยชน์ค่ะ ผู้ใดมีน้ำบ่แม่ลูกอ่อนบ่มีน้ำนมก็กินแกงหัวปลีเด้อ มันสิบำรุงน้ำนม
อ๋อฮะ เอาเป็นบ่ล่ะ
สิบ่เป็นบ่คือจั่งเฮ็ดให้กินดูอยู่ ให้ตู้ใส่ค่ะ พริกล้อใส่ ใส่หน่อ อืมพี่น้องห่อง่ายๆเด้อค่ะเด้อ ห่อบ่ยากนะคะ
โอ้ยลมวีวี
ว้า
เอ้ยปิวหนีเบิดแล้วใบตอง
ย
ลมซาคนหลายใจบ่
บ่มีหลายใจใจเดียวนี่ล่ะ
บ่
อืม
เกือบขาหมกคันไถนาติซั้น ไคอยู่
ใช่ล่ะ โอ้เอามาให้ก็ยังปิดไว้อยู่แพงไว้เฮ็ดหยัง
บ่แพงเดะล่ะเขาขายให้อยู่
ใช่ล่ะกรรไกร อยู่ทุ่งนาก็หาหยังบ่เห็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาได้ละหมกหนึ่งค่ะหมกหนึ่งเดี๋ยวป้าอุ๊สิห่อต่อเด้อค่ะ นี่นะคะหมกไก่ป้าอุ๊พาเพลินพี่น้องนะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปนึ่งประมาณพุ่นละชั่วโมงหนึ่งนะคะจึงกินได้เนาะลองเฮ็ดเบิ่งนะคะสูตรป้าอุ๊พาเพลินนะคะเฮ็ดแล้วก็หมกหมกแล้วว่ามันแกะกินได้พี่น้องเอาไปนึ่งซะก่อนนะคะนึ่งซะก่อนให้มันสุกนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวป้าอุ๊ก็สิเฮ็ดต่อนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปูพาเพลินอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆเมนูเด็ดๆเมนูแซ่บๆนะคะจักหน่อยก็สิได้พ้อกันดูดูดอกพี่น้องนะคะ ในระหว่างที่งานก็เริ่มคลี่คลายก็สิพ้อกันดูๆค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ขับขี่ปลอดภัยมีวินัยใส่ใจกฎจราจรนะคะขับรถยนต์คาดเข็มขัดนิรภัยขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกบ่ใส่มือถือขณะขับรถขับรถความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดที่สำคัญเมาบ่ขับบ๊ายบายค่ะ